เปิดศึกเตียงสั่น พลอย เลิฟซีนดุเดือด “แซม ยอมให้ “กินตับแลกกับเงินร้อยล้านบอกเลยว่างานนี้แม่มาเต็ม เพราะ ควีนออฟดราม่า “พลอย-เฌอมาลย์ เล่นจริงเจ็บจริงจูบจริงทุกฉากสำหรับละครสุดปังแห่งปี เพลิงนาง ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 ผลิตโดยเช้นจ์ 2561 ที่ไฮไลท์ฉากเด็ดที่หลายคนรอคอยว่า เลิฟซีนเรื่องนี้จะดุเด็ดเผ็ดมันแค่ไหน หลังปล่อยให้ลุ้นกันอยู่นานว่า “พลับพลา” สาวแซ่บนักเรียนนอกกลับมาเมืองไทยจะโดนใคร “กินตับก่อนกันหลังมีหนุ่มๆในเรื่องทั้งรุ่นเล็ก รุ่นใหญ่จ้องเครมกันสนั่นหวั่นไหว งานนี้ไม่ต้องลุ้นกันให้เหนื่อย เพราะในที่สุด “ชุมสาย” นักธุรกิจซีอีโอรุ่นใหญ่รับบทโดยพระเอกในตำนานอย่าง “พี่แซม-ยุรนันท์” คะแนนนำมาแต่ไกล ถูกจัดอันดับให้เป็นมือวางอันดับหนึ่งที่ “พลับพลา” ยอมมีอะไรด้วยคนแรกเพื่อปิดดีลธุรกิจใหญ่ได้เงินก้อนโตเข้าบริษัทของตัวเอง ซึ่งการถ่ายทำในครั้งนี้ตัวพ่อด้านเลิฟซีน “พี่แซม” ไม่ทำให้ผิดหวัง งัดเทคนิคในระดับตำนานมาโชว์สกิลการเลิฟซีนให้ สาวพลอย ไม่ต้องเขินอายทั้งหลบมุมกล้องและลีลามือเลื้อยเพื่อความสมจริงออกมาโดนใจผู้กำกับติ๊กวศินี อย่างแรงไม่ต้องหลายคัทที่สำคัญละคร เพลิงนาง เคร่งครัดกับการถ่ายทำยุค New Normal อย่างมากจับนักแสดงในเรื่องตรวจเลือดเช็คโควิด-19 เกือบทุกอาทิตย์แถมก่อนและหลังถ่ายทำทีมนักแสดงและทีมงานใส่หน้ากากอนามัยทุกคนไม่มีใครแหกกฎระเบียบโดยเด็ดขาด ติดตามความสนุกความแซ่บครบรสของสองนักแสดงมืออาชีพทางการแสดง พลอยแซม กับฉากเลิฟซีนเด็ดดวง เอเพื่อปิดจ็อบธุรกิจได้ในละคร เพลิงนาง ช่องอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34 คืนวันเสาร์ที่ 22 สิงหาคม 2563 เวลา 22 นาฬิกา หลังรายการทุบโต๊ะข่าว